หลังนี่ลกมาก
ซิม เมนเอง
ประโยคหลังพี่ไม่ต้องพูดก็ได้เออ
เออบางทีไม่ต้องบอก
น้องพี่ไม่ต้องบอกหมดแต่พี่เก็บเก็บไปนิดนึง
เออ
บอกว่าชอบน้ำ
สวัสดี
รัก
พี่ซิมเมนเอมค่ะ ไม่รู้เสียได้คลิปน้ำไปใช่ไหมก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะบอกให้นะว่าพี่ซิมเมนเอม มาแล้ว ไม่อยากได้คลิปเขาเลยเหรอ
ยังไม่เคยเจอน้ำไหม
นี่เขียนเมนมีโปรโมชั่นนะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์รู้เปล่า นี่เออแต่ว่าเปลี่ยนซิมเปลี่ยนค่ายใช่ไหมถ้าย้ายมาทรูจะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนูกำลังจะย้ายแล้วเจอกัน
อ้าว
อ่าฮะ
อ้าว
รู้เลยไม่ได้ใช้ทรู
รู้อีก
รู้ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยแต่เขาติดเน็ตทรูแล้วเฮ้ยเขาติด ไวไฟ แล้ว
คนดีใจด้วย
โอ้มา
เออมามา
ดีใจด้วยดีใจด้วย
เมื่อคืนก็เลยนอนดึกไงตื่นสายเลยวันเนี้ย
ใช่อ๋อ
มาสายเลย
อันนี้บอกว่ารถติดก็ไม่
ไม่เออแต่ก็ออกช้าด้วยแหละผิดที่เราเองแหละแต่ก็เขาทำพังพอดีนะ
คลิป คลิปสารภาพ
อ่า
บ้าจริง แล้วก็เรียกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ เอามือออกมาเรียกอย่างเงี้ย มันก็ขับลอดหลังรถแล้วไปอีกคันเลยแล้วหายไปเลย ชิ
ก็ไม่รู้เปล่าว่าเรียก
มีแฟนเด็กใส่ไม่เก่งพอ
นี่กลับเองเหรอ
จะไปทำเล็บต่อ เพราะว่าเราต้องไปถ่ายละคร
อืม
โอ้ ถ้าเป็นจุฑามาศทำเล็บสิ่งนี้ไม่ได้ ไม่ได้เป็น แล้วมันก็หลุดแล้วด้วย เจ้านี้แม่งทำไม่ดีเลย เนี่ยหลุดหลุดไปเลยอ่ะ
ทั้งแผ่นเลย
แล้วพอทีนี้คนก็ตกใจว่าทำไมต่อเล็บอะคริลิกแล้วมันหลุดได้แสดงว่ามันต้องไม่ดีมากๆเลย
เปลี่ยนร้าน
เก็บตั้งแพง เนี่ยนี่ก็หลุด เฮ้ย
เอมทำถูกกว่าไม่หลุดเลย
หาเอ็มรู้จักกับเจ้าของร้านนี่มันทำฟรีไง
อ๋อน้ำก็ไปทำบ้างดิ
เออ
กูจะไม่รู้จักกับเขาไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวเขารู้จัก
เออไปทำก็ได้รู้จักไง
อืม
ป้าเอ้ย
อยากให้
พี่นาทิวมีงานปะ
นี่
วันนี้มีปะ
นี่
ไปตามต่ออะ
อยู่ที่เนี่ยแหละ
อยู่นี่ด้วยโอ้พอดีเลยเนาะถ้าพี่นาทิวไม่มาวันนี้มาปะ
เออ มาดิ
ใช่อ่ะ
เอ้ ย
มาตามจันเลย ตามหมวย ไปดีกว่า
มาตามหมวยลี่
จะไปแล้วสนแล้วไม่ถ่ายแล้ว
อันนั้นอันนี้ได้ร้านเล็บแล้วเหรอ
ได้แล้ว ชิ เนี่ย มาดูนี่พี่จอยฝากมาให้ ให้พัฒนาตัวเอง
แข็ง
แล้วเราที่เจ็บกว่าอะไรมีสองเล่มเหมือนกันเดเลยอ่ะ ต้องอ่านสองรอบปะ
อืมใช่
ว่าให้ ให้เน้นย้ำว่าต้องอ่านสองรอบ ก็เลยซื้อมาให้สองเล่ม
หยิบมาผิดอ่ะบอกว่า
บอกน้องอย่าเพิ่งถือของดิ
หยิบหยิบเล่ม
หรือเปล่า
พี่เอ้ยไม่ใช่พี่
คนละตอนเปล่า
ไม่ ไม่ รูปใครน่ะเห็นแต่หน้าเอง
รูปคู่
ลูกก็มา
ไหนดูไปเซ็นที่รถปะ รถใครก็ไม่รู้
คนใครก็ไม่รู้
อยากเดินถูให้เขาจะสะอาดแล้วเนี่ย
แก่แล้ว
ที่ว่าหนักไหม เห็นไหมล่ะ
เราก็คงเหี่ย
เนี่ยเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
อ่ะอ่ะหลังเขาก็ได้อ่ะ
อยู่ตรงไหนวะ
หลังเขาก็ได้ไหมล่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงยานนาวา
ยานนาวาอยู่ตรงไหนวะอยู่ใกล้ๆยานอวกาศปะ
ไปเรียนทำไมยานนอกโลก
ไม่ยานอะ
มีสองตัวนะ
เออรู้ไหมล่ะ
ต้องถูกด้วยวะ
สงสารว่า
โคตรถูเลย
เออ แกล้งมันหนุกดีว่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคหกรรม
บางทีก็ชักกระจี้หลัง
จริงเหรอเป็นครูเนี่ย ครูอะไรอ่ะ
ครูคหกรรมไงสอนงานประดิษฐ์
ครูคหกรรม จริงดิ
จริง
งั้นแสดงว่าแกก็ต้องแกะสลักผลไม้เป็นดิแข่งกันบ้าง เก่งเว้ย
อ่าลองดูเอาไม่ได้ไม่
เก่งเว้ย
ไม่ลองไม่ลองเราแพ้นะเรายอมไป
เก่งจริง
เห็น
เก่งเก่งเก่งอะ
เห็นอ่ะ
แต่ครูที่โรงเรียนเขาอะคหกรรมมาเก่งเก่ง เสียดายอยู่เขาก็ยุบยุบสายคหกรรมไป
เราเรียนตั้งห้าปี
ไม่ได้ไปเลย
ก็เป็นครูอย่างนี้แหละเรียนห้าปี
เริ่มด้วย
เราต้องสอบสอบบรรจุสอบอะไรอีกปะก็ต้องสอบใช่ไหม
ไม่จำนี้
ก็สอบมาก็จบมาได้วุฒิเลยไงก็เราฝึกสอบปีห้า
เพราะว่า ถ้าเรียนห้าปีเนี้ย